วันนี้นะเราจะเรียนหัวข้อ ค่ากลางของข้อมูล อ่าหัวข้อนี้เลย ค่ากลางของข้อมูลสิ่งที่เราจะเรียนวันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้เราจะเรียน ค่าเฉลี่ย แล้วก็มัธยฐาน ฐานนิยม แล้วก็ค่ากลาง พิสัย วันนี้เราจะเรียนทั้งหมดสี่หัวข้อนี้ก็ถ้าจบก็ดีแต่ถ้าไม่จบก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะแล้วก็พี่อยากอธิบายให้เข้าใจจะได้ผ่านไปเลย โอเค มาเรามาเรียนตัวแรกกันก่อน ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราจะแทนด้วย x bar นี่นะ x bar x แล้วก็มี bar อยู่ข้างบนหัวเรียกว่า x bar หรือภาษาอังกฤษ arithmetic mean อ่าอันนี้จำหรือไม่จำก็ได้แล้วแต่อ่าค่าเฉลี่ย คือทำยังไงคือการนำตัวเลขทุกตัวมาบวกกัน แล้วหารด้วยจำนวนตัวทั้งหมด เป็นยังไงอ่ะดูตัวอย่าง อย่างเช่นตัวอย่างสอง สี่ เก้า แปด การหาค่าเฉลี่ยก็คือนำสองมาบวกมาบวกสี่บวกเก้าบวกสิบแปดแล้วหารด้วยจำนวนตัวทั้งหมดจำนวนตัวทั้งหมดมีกี่ตัวมีสี่ตัวก็หารด้วยสี่ เราก็จะได้สาม สามหารสี่ตอบ แปดจุดสองห้า นี่แหละอันนี้คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีแค่นี้เลย อ่าฮะ ต่อมาที่เขาบอกว่าเนื่องจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นประเภทของค่าเฉลี่ยที่ใช้มากที่สุด ถ้าหากเห็นคำว่าค่าเฉลี่ยโดยที่ไม่ได้ระบุประเภทมาสามารถอนุมานได้ว่าเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไร หมายถึงว่า คือในเรื่องนี้เราจะเรียนแค่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตอย่างเดียวเลย ก็คือเวลาพี่พูดว่าค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยให้น้องๆนึกถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิตอันนี้แหละ อ่าฮะเราจะไม่พูดกันยาวๆว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตมันเหนื่อยไปหน่อยเราก็เลยจะพูดแค่ว่าค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยแค่นี้แหละ อ่าอันนี้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ต่อมาในหลายๆกรณีชุดข้อมูลที่ได้มาอาจมีหลายรูปแบบ จะแบ่งได้เป็นส่วนใหญ่เลยนะจะแบ่งได้เป็นสองรูปแบบคือ แบบไม่แจกแจงความถี่กับแบบแจกแจงความถี่คืออะไร อันนี้คือแบบไม่แจกแจงความถี่เป็นตัวตัวกับแบบแจกแจงความถี่ เป็นตาราง แบบไม่แจกแจงความถี่คือการนำตัวเลขอะไรก็ได้มาเรียงวางเรียงๆกันเฉยๆอะอย่างเช่น หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้แหละคือตัวเลขโดดๆเอามาวางเรียงเรียงกันก็คือการไม่แจกแจงความถี่แยกเป็นตัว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 โดดๆเลย อ่ะฮะแต่ถ้าเป็นแบบแจกแจงความถี่พี่จะนึกถึงตาราง ตารางยังไงวาดตารางสิ มีตารางที่เราเรียนไปเมื่อวานพวกไอตารางคะแนนสอบที่เราเรียนไปเมื่อวานก็คือข้อมูลแบบแจกแจงความถี่ คือส่วนใหญ่มันจะเป็น ข้อมูลที่เป็นช่วงอ่านอกจากเป็นตารางแล้วก็เป็นช่วง นี่แหละเป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่คือเป็นตารางคือเราเอาความถี่มาแยกเป็นประเภท คะแนนสอบช่วงที่หนึ่งมีความถี่เท่านี้ช่วงที่สองมีความถี่เท่านี้ช่วงที่สามมีความถี่เท่านี้นี่แหละเราเลยเรียกว่าเป็นแบบแจกแจงความถี่ อ่าฮะ ซึ่งทั้งสองแบบนี้แบบไม่แจกแจงความถี่กับแบบแจกแจงความถี่เราจะมีสูตรการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่แตกต่างกันมีอยู่สองสูตรคืออะไรมาดูกัน สูตรแรก เป็นแบบไม่แจกแจงความถี่หรือว่าที่จะเรียกสั้นๆว่าแบบเป็นตัวตัวอ้าวสีอ่อนไป นี่แบบไม่แจกแจงความถี่เป็นตัวตัวอ่าฮะมีสูตรว่าอะไร สูตรก็คือ x bar ค่าเฉลี่ย เท่ากับ x หนึ่งบวก x สองบวก x สามบวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง xn แล้วหารด้วย n n ใหญ่คืออะไร n คือจำนวน ข้อมูล ส่วน x ข้างบน x หนึ่ง x สอง x สาม xn ต่างๆคือค่าของข้อมูลนั้นที่เราเอามาคิดอย่างเช่นสมมติพี่มีข้อมูลชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหมือนเดิมนี่แหละ x หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ ก็คือเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่พี่ยกตัวอย่างขึ้นมา ส่วน n คืออะไร n คือจำนวนตัวเลขที่พี่ยกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าตัวเพราะฉะนั้น n ก็คือห้า เวลาเราจะหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราก็แค่เอา x bar เท่ากับ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า หารด้วยจำนวนตัวทั้งหมดคือหารห้า หารได้เท่าไหร่ห้า สิบ สิบห้า สิบห้าส่วนห้าเท่ากับสาม x bar แค่นี้เลยแต่ส่วนใหญ่สูตรที่เราจะใช้กันบ่อยๆในตอน ที่เราเรียนอยู่ตอนนี้ที่เราเรียนในห้องเรียนของเราอะ เราจะใช้สูตรว่าโอ้ x bar เท่ากับ sigma x หารด้วย n sigma x คืออะไร sigma x พูดภาษาไทยง่ายๆเลยก็คือ ผลรวม sigma คือผลรวมแล้ว x คืออะไร x คือข้อมูลเพราะฉะนั้น sigma x คือผลรวมของข้อมูล แค่นี้เลยก็คือ x หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ บวกไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้าย xn อ่ะฮะ n ก็หารด้วยจำนวนข้อมูลเหมือนเดิม เราจะถนัดจำแบบไหนก็ได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาเรียนที่โรงเรียนเขาก็จะให้ ให้จำเป็นสูตรใช่ไหม แต่ถ้าเราจำไม่ได้ก็จำเป็นคำพูดก่อนก็ได้ ผลรวมของข้อมูลหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด อ่าฮะ อ่า เดี๋ยวค่อยไปดูอีกสูตร เรามาดูตัวอย่างกันก่อน อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่านักเรียนห้องหนึ่งมี สี่สิบ คน มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ต่อมาพบว่าตรวจคะแนนผิด โดยจะต้องเพิ่มคะแนนให้กับนักเรียนหนึ่งคน และลดคะแนนของนักเรียนอีกหนึ่งคน ลบคะแนนอีกคนหนึ่งไปสามคะแนน จงหาค่าเฉลี่ยหลังจากที่แก้ไขคะแนนแล้ว พี่ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะเนี่ย มาเรามาดูกัน ก่อนอื่นพี่จะบอกว่าเวลาทำโจทย์อะให้เราอ่านโจทย์คร่าวๆไปรอบหนึ่ง พออ่านโจทย์ไปแล้วรอบหนึ่ง รอบที่สองเรามาอ่านใหม่อีกรอบโดยการ แปลจากคำพูดเป็นตัวแปรจะได้ง่ายๆ เราจะได้มองง่ายๆ อย่างเช่น ประโยคแรกเลยนะ นักเรียนห้องหนึ่งมี สี่สิบ คน เราแปลงคำพูดนี้กลายเป็น จำนวนนักเรียนต้องคืออะไร ก็คือ n n เท่ากับ สี่สิบ จำนวนนักเรียนเท่ากับ สี่สิบ คน ต่อมาประโยคที่สอง มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด คะแนน ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไร คือ x bar เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ เจ็ดจุดแปด อ่าฮะ ต่อมาพบว่าคะแนนตรวจผิด จะต้องเพิ่มคะแนนให้กับนักเรียนคนที่หนึ่ง หนึ่งคะแนน และลดคะแนนนักเรียนอีกคนหนึ่ง สามคะแนน โอเค อย่างแรกเลยนะ เราโจทย์ให้ x bar มา โจทย์ให้ n มา เรารู้อยู่สูตรหนึ่งที่เราเพิ่งเรียนไปก็คือ x bar เท่ากับ x ส่วน x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n สูตรนี้เลยที่พี่วง แล้วโจทย์ให้อะไรมา ให้ x bar มาเท่ากับ เจ็ดจุดแปด ให้ n เท่ากับ สี่สิบ เราก็จะสามารถหา sigma x ได้โดยการนี่ไง x bar เท่ากับ sigma x หารด้วย n x bar เรารู้แล้วค่าเฉลี่ยเขาให้มา เจ็ดจุดแปด ผลรวมของคะแนนเรายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ใส่ไว้ n คือเท่าไหร่ n คือจำนวนจำนวนนักเรียนมี สี่สิบ คน เพราะฉะนั้น sigma x จะเท่ากับ เจ็ดจุดแปด คูณ สี่สิบ จะเท่ากับ สามร้อยสิบสอง อ่ะ พี่ใส่คำว่าคะแนนให้ใส่หน่วยคะแนนไปด้วยเราจะได้นึกภาพออก sigma x ของข้อนี้คือคะแนนที่ห้องนักเรียนทั้งห้อง สี่สิบ คนเนี้ยสอบได้ก็คือ สามร้อยสิบสอง คะแนน อ่า พอเรารู้แล้ว แล้วทำไงต่อ อ่านโจทย์ต่อ เขาบอกว่าเพิ่มคะแนนให้กับนักเรียนคนหนึ่ง หนึ่งคะแนน ตอนแรกคะแนนเรามี สามร้อยสิบสอง คะแนน เรามาคิด ซิกมา x อันใหม่ อันใหม่นะ จะเท่ากับ สามร้อยสิบสอง เพิ่ม หนึ่ง คะแนน ก็คือบวกอีก หนึ่ง คะแนน อ่ะอ่านต่อและลดคะแนนของนักเรียนอีกคนหนึ่งไปสามคะแนนลดคะแนนคืออะไรลดคะแนนก็คือลบไปสามคะแนน นี่ไงพี่ ซิกมา x คือคะแนนแล้วโจทย์ให้มาคือการเพิ่มลดคะแนนก็คือหน่วยเดียวกันเอามาลบกันบวกลบกันได้เลย เพราะฉะนั้นจะได้คะแนนซิกมาซิกมา x อันใหม่ก็คือสามร้อยสิบคะแนน ก็คือสามร้อยสิบสองคะแนนคือคะแนนที่คุณครูอาจจะตรวจผิด ส่วนสามร้อยสิบคะแนนคือคะแนนที่เราแก้ไขแล้วที่เราเพิ่มลดคะแนนเรียบร้อยแล้ว อ่าฮะต่อมาโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าจงหาค่าเฉลี่ยหลังจากที่แก้ไขคะแนนแล้วเราแก้ไขคะแนนเรียบร้อยแล้วเราก็มาหาค่าเฉลี่ยได้เลยค่าเฉลี่ยเลขคณิตสูตรว่า x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n x bar คือเราต้องการหา x bar ใหม่นะ ใส่ใหม่ไปด้วย เท่ากับ sigma x อันใหม่ ของเราคือเท่าไหร่ ที่เราเพิ่งคิดมาก็คือสามร้อยสิบคะแนน หารด้วย n คือจำนวนนักเรียนมีสี่สิบคนเท่าเดิมห้องนี้ จะได้ทั้งหมด เจ็ดจุดเจ็ดห้า คะแนน นี่แหละคือคำตอบ สีแดง นี่คำตอบ ของข้อนี้ก็คือ เจ็ดจุดเจ็ดห้า คะแนน เนี่ยแหละก็คือการหาค่าเฉลี่ยตอนแรกมีค่าเฉลี่ยอยู่ เจ็ดจุดแปด แต่พอเราไปแก้คะแนนที่เขาตรวจผิดทำให้ค่าเฉลี่ยจริงๆแล้วคือ เจ็ดจุดเจ็ดห้า คะแนนที่ห้องนี้ได้ อ่านี่แหละโจทย์ก็จะประมาณนี้ก็อาจจะมียากมีง่ายกว่านี้ก็เดี๋ยวลองไปดูกันทีหลังนะ ต่อมาเรากลับมาที่เดิม เรา x bar ที่เป็นแบบไม่แจกแจงความถี่เป็นข้อมูลเรียงๆไว้แล้วต่อมาเป็น x bar แบบแจกแจงความถี่ x bar แบบแจกแจงความถี่คือ x bar ที่อยู่ในตาราง เดี๋ยวพี่วาดตารางใหม่เรา อย่างตารางที่เราเห็นเมื่อวานจำได้ไหมที่เป็น ช่องหนึ่งเป็นคะแนนสอบ อีกช่องหนึ่งเป็นจำนวนนักเรียนที่สอบได้ จำนวนนร อย่างที่เรียกว่า คะแนนสอบช่วงแรกคือหนึ่งถึงสิบ ช่วงที่สองคือสิบเอ็ดถึงยี่สิบ อ่าสมมติมีจำนวนนักเรียนได้ห้าคนมีจำนวนนักเรียนได้สามคน โอเค อันนี้คะแนนคือ x นะจำนวนนักเรียนคือความถี่คือ f โอเคแล้วเรามาดูสูตรกัน x bar เท่ากับ f ตรงนี้ต้องเติม i ให้พี่ด้วย f x i นี่ x bar เท่ากับ f หนึ่ง x i หนึ่งบวก f สอง x i สองบวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้าย f k x i k k คือก็คือข้อมูลตัวสุดท้ายที่เราจะหานั่นแหละ อ่าฮะส่วนด้วย f หนึ่งบวก f สองบวก f สามบวก f สี่ไปเรื่อยๆก็คือความถี่ทั้งหมดเอามาบวกกัน แล้วก็จะได้ส่วนอ่าฮะ อย่าลืมนะเนี่ย f คือความถี่ที่สอนไปเมื่อวาน ใส่ไหม xi คืออะไร อ่า xi มาใหม่ ถ้า x เฉยๆจะคือข้อมูล x คือข้อมูล แต่ถ้า xi คือ จุดกึ่งกลาง ข้อมูล จุดกึ่งกลางข้อมูลคืออะไร ก็อย่างนี้ไง ในตารางมันจะคะแนนจะเป็นช่วงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องหาจุดกึ่งกลางของคะแนน ซึ่ง จุดกึ่งกลางหาว่ายังไงนะ จุดกึ่งกลางเราก็ดูจากคะแนน สูตรจุดกึ่งกลางก็คือเขียนไว้ตรงไหนดี จุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลาง หาได้จาก มิน บวกแม็ก ส่วนสอง นี่ไง เราก็เพิ่มตารางอีกช่องนึง เป็น xi จุดกึ่งกลาง หนึ่งบวกสิบส่วนสอง เท่ากับ ห้าจุดห้า ช่องที่สอง สิบเอ็ดบวกยี่สิบส่วนสอง ยี่สิบ สามสิบเอ็ดส่วนสอง สิบห้าจุดห้า เราก็เพิ่ม xi แล้วทำไงต่อ เวลาเราจะหาค่าเฉลี่ยเราก็แค่ x bar เท่ากับ เหมือนจะไม่พอเขียนข้างล่าง x bar เท่ากับ fi ความถี่ ความถี่ของชั้นแรกคือห้า คูณกับจุดกึ่งกลาง ห้าจุดห้า บวกกับชั้นที่สอง ความถี่คือสาม จุดกึ่งกลางคือ สิบห้าจุดห้า หารด้วยความถี่ทั้งหมด ความถี่ทั้งหมดก็คือเอาห้ามาบวกกับสาม ก็ได้แปด ก็เท่ากับเท่าไหร่ก็ ไปคิดเอาเองนะจ๊ะ โอเค อันนี้แหละคือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ การแจกแจงความถี่ของหรือว่าของตารางนั่นเอง โดยสูตรที่เขาจะจำกันก็คือ x bar เท่ากับ sigma f xi หารด้วย sigma f sigma f ข้างล่างคือผลรวม sigma f ข้างล่างคือผลรวมความถี่ ข้างบนคือผลรวม f คือผลรวม ความถี่ คูณกับ จุดกึ่งกลาง แค่นี้เองเรื่อง เอ่อค่าเฉลี่ยแบบไม่แจกแจงความถี่และแบบแจกแจงความถี่ โอเค อ๋อไม่มีโจทย์ ต่อมา ทันกันใช่ไหมจ๊ะ ถ้าไม่ทันบอกได้เลยนะพิมพ์มาก็ได้หรือว่าเปิดไมค์พูดเลยก็ได้ ต่อมา ค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักคืออะไร คำนี้ก็อาจจะได้ยินบ่อยเพราะว่าเราจะใช้ในเวลาที่เรา คิด เกรดเฉลี่ยของเรา อ่าฮะ ค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันถ่วงน้ำหนักแสดงว่าเวลาเราคิดค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมาถ่วงข้อมูลของเราอย่างเช่นเราไม่สามารถอย่างเวลาเราคิดเกรดอย่างเงี้ยอ่าดูตารางข้างล่างที่เป็นเกรดกับหน่วยกิตคือแต่ละวิชาจะมีค่าหน่วยกิตไม่เท่ากันเราไม่สามารถคิดเกรดได้โดยการเอาเกรดวิชาคณิตวิทย์ภาษาไทยมาบวกกันแล้วก็หารจำนวนเลยแบบค่าเฉลี่ยข้อที่แล้วไม่ได้เราต้องคิดเอาไปคูณกับหน่วยกิตก่อน ของทุกวิชาเพราะแต่ละวิชามีหน่วยกิตไม่เท่ากันแต่ละวิชามีน้ำหนักของวิชาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือ ค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักก็คือมีน้ำหนักถ่วงไว้ที่ข้อมูลแต่ละตัวที่ไม่เท่ากัน อ่า ต่อมา เรามาดูสูตรกัน สูตรเขาบอกว่า นี่คือสูตรยาวมาก แต่สูตรจริงๆก็คือมีแค่ x bar เท่ากับ sigma w x หาร w อ่ะ w คืออะไร w คือ weight หรือว่าน้ำหนัก น้ำหนักที่มาถ่วงข้อมูลไว้นั่นแหละ x ก็คือข้อมูลเหมือนเดิม ข้างล่าง หารก็คือหาร sigma w ก็คือหาร ผลรวม ของน้ำหนัก อ่าส่วนไอ้สูตรตรงกลางที่ยาวๆก็คือเราแค่เอามา แตกแยกย่อยให้ดูว่ามันคือการเอาสองตัวมาคูณกันแล้วก็บวกแล้วก็คูณแล้วก็บวกคูณคูณคูณไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายหารด้วยผลรวมของน้ำหนักทั้งหมด โอเค งั้นมาดูโจทย์กันเลยดีกว่าจะได้มองง่ายพอเป็นสูตรแล้วมันมองยาก เปลี่ยนสีหน่อย มาอย่างตารางข้อแรกคือการคิดเกรดเฉลี่ย เขาให้ตารางมาให้หน่วยกิตมาพร้อมให้เกรดทุกวิชามาพร้อมเราจะคิดได้จากสูตรนี่ไง x bar เท่ากับ sigma wx หาร sigma w จะได้ว่า x bar เท่ากับ ก็คือเราเอาเกรดกับหน่วยกิตเอามาคูณกันเลยคูณกันทุกตัวนี่ไงสี่คูณสองจุดสองห้า สี่คูณสองจุดห้า สามคูณสอง สองคูณ สามคูณกันไปเรื่อยๆแล้วนำทุกตัวที่คูณกันอะ มาบวกกัน เออคูณ นี่ไงนำมาคูณแล้วนำทุกตัวที่คูณอะมาบวกกันเป็นผลรวม ก็คือบวกบวกอันนี้ก็บวกอันนี้ก็บวก บวกกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดได้ออกมาเป็นยี่สิบสี่อย่างนี้หารด้วยจำนวนน้ำหนักทั้งหมดน้ำหนักของข้อนี้คืออะไรน้ำหนักของข้อนี้คือหน่วยกิต อ่าอันนี้คือน้ำหนัก น้ำหนัก เกรดคือข้อมูล อ่า หารด้วยนี่ไง สองจุดห้า บวก สอง บวก สอง บวก หนึ่ง บวก ศูนย์จุดห้า ได้เท่ากับ แปด เพราะฉะนั้นคำตอบ x bar ข้อนี้ของเราก็ ยี่สิบสี่ส่วนแปด ก็เท่ากับ สาม นั่นเอง คำตอบข้อนี้ อ่าฮะ ดังนั้นเกรดเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักด้วยหน่วยกิตของข้อมูลชุดนี้คือ สามจุดศูนย์ศูนย์ โอ้เกรดสามเก่งนะเนี่ย อ่ะ อ่ะ จบแล้วค่าเฉลี่ยมีอยู่สามแบบ ไม่แจกแจงความถี่ แจกแจงความถี่ แล้วก็แบบถ่วงน้ำหนัก ค่าเฉลี่ยพี่สอนไปสามอย่างนะ อ่า ตอนนี้ แวะมาถามน้องๆว่าเข้าใจกันไหมจ๊ะ เข้าใจกดหัวใจมาเลย โอเค